ก็แพ้คะแนนครับคู่นี้ มหามงคลครับมหามงคลชนะคะแนนก้องเกียรติทอพรานสี่สิบเก้าครับที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือก้องเกียรติครับ
จริงๆเลยอ่ะ
ข้อหนึ่ง นะครับ อ่ะก้องเกียรติคุยด้วยหน่อย
ครับ
เป็นไงคิดว่าจะผ่านไม่ผ่าน
ผ่านผ่านอยู่แล้วครับเดินตลอดเลย
คิดว่าผ่านอยู่แล้วแหละในสายตาเรา
ครับ
สายตาคนอ่ะ
เซียนเขายัง
เสียดครึ่งเวทีก็มองว่าเราผ่านเหมือนกันอ่าอาจจะเกินครึ่งด้วยซ้ำ
ครับ
โอ้โหมันยากลูกไหนตรงไหนตอนแรกๆที่เราเหมือนจะหมดไปแล้ว
มัน มันไปพลาดลูกหนึ่งมันโดน
จุก
แน่น
เออแล้วเหมือนจะหมด แต่จริงไม่ได้หมดแต่จริง
ก็ออกมาหายใจแป๊บหนึ่งแล้วก็พอมันหายเราก็เดินทำต่อ
อืม เอาใหม่
แค่ต้นยกอะยกสอง
โอ้แต่ว่าขยันมากเลยนะไปเอาแรงมาจากไหนเนี่ยได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าซ้อมอยู่บ้าน
ครับ
เออ
ซ้อมอยู่บ้าน
แล้วมาเก็บตัวทีเด็ดเก้าเก้าได้กี่วันครับ
ผมมาแค่ทำน้ำหนักเฉย
ทำน้ำหนักประมาณอาทิตย์หนึ่ง
สองวันครับ
สองวันเนาะก็เห็นเห็นอยู่เห็นในเฟซ
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรนะ
ถ้ามีโอกาสจริง ๆ นี่อยากแก้มือไหมพี่
แก้มือแน่นอนมันไม่ใช่ปัญหา
เออ
อืมเราคิดหมดยกหมดทั้งห้ายกนี่เราคิดว่าเราผ่านแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับว่าเขาถอยมีแต่ถอยถอยเตะเตะซ้ายมาผมก็ยกบัง แค่นั้นไม่ได้
พิกัดไหนครับถ้านี่ ถ้าจะแก้มือพิกัดนี้เลยใช่ไหมพี่
กันนี้ก็ได้ครับ
อืมโอเคครับพี่ฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับวันนี้เชียร์พี่เยอะเลย
ก็ขอโทษด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่แล้วแต่กรรมการไม่ให้ผ่าน
โอเคครับพี่ขอบคุณมากครับผมเป็นกำลังใจ
ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับแล้วก็ยินดีกับคนชนะครับ
ให้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อ่ะก้องเกียรติ
กินอะไรเลย เจ็บใจ เจ็บใจเลยว่ะ เดินไม่ได้กัน แน่นอนครับ ก็เดินทำทุกยกอ่ะ ตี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 